พัทยาซีรีส์นี่ไง
อันนี้เราจะไปทำอะไร
อ๋อเดี๋ยวบอกยังไม่บอกนะครับถึงแล้ว
โอเคเราเป็นไทยแล้วครับ
ความสุขของเราโอ้โหอุ้ย어떻 게 아 진짜 컨텐츠 จริงๆเลยที่คอนเทนต์
I'm barely getting by. Got a heavy load.
สวัสดีครับทุกคนลุงอยู่เกาหลีนะคะตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับพัทยามาทำอะไรวันนี้ก็มาเที่ยวไงเดี๋ยวก็ให้ดูว่าเออมาเที่ยวแบบไหน
Getting closer every day.
อันนี้เราจะไปทำอะไร
อ๋อเดี๋ยวบอกยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวบอกว่าอันนี้ก็ที่จริงผมไม่ค่อยทำที่เกาหลีด้วยคือทุกคนสงสัยว่าจะไปเกาะหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเกาะนะครับเดี๋ยวให้ดู
Emptiness. Oh, oh. Can you tell me what you know? Come my way. Tell my heart not to explode. Hey, hey, getting closer every day.
ไม่ต้องรีบนะครับทีละคนนะครับ
Hey, hey, getting closer
ขึ้นเรือเร็วแล้วครับเดี๋ยวต้องใช้อันนี้ก็นะครับ safety vest ก่อนไปขึ้นเรือมันใหญ่มาใหญ่มากกว่านี้นะครับโอเคเนาะโอ้เวียนหัวโอ้โหโอ้ยขึ้นมากอ่ะ
어때?
โอ้ยเวียนหัวโอ้ย อุ้ยมันรู้สึกมันมันเล่นอะไรเนี่ยเล่นเล่นเครื่องที่สวนสนุกอ่ะ โอ้โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โอเค เราเป็นไทยแล้วครับ
เราเป็นไทยแล้ว
<laughs>
ชูชีพถอดวางบนเบาะได้เลยนะครับ ไม่แถมนะ
<laughs> ชูชีพ
ว้าว แค่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแต่มันขึ้นมากอ่ะก็เลยก็เวียนเนี่ยเวียนหัวนิดนึง อุ้ยดูสิ โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตั๋วสีขาวด้วยค่ะ
ตัว
สองท่านนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูโต๊ะด้านบนก่อนเนาะบรรยากาศจะดีกว่า แล้วค่อยลงมาหลบแดดด้านล่าง
ได้ ได้ค่ะ
นี่โอเคใช่ไหมคะ
ได้ ได้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค
ค่ะลงไปหลบแดดก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้มันร้อน
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเดินตามหนูมาด้านนี้เลย
ได้ค่ะ
แล้ว เริ่มตกปลาได้ตอนไหนเหรอครับ
หนึ่งทุ่มค่ะ
หนึ่งทุ่ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้
สักทีระวัง ดื่มอะไรก่อนไหมแล้วค่อยสั่งอาหารข้างบน
เออ ได้ได้ได้ โอเคทุกคนเอ่อขึ้นเรือขึ้นเรือเรียบเลยหมดแล้วนะครับคือเรือนี้ก็เรียกว่า Ocean Sky ใช่ไหมครับเอ่อมาทำอะไรมาชมวิวด้วยแล้วก็ตกปลาหมึกนะครับตกปลาหมึกเอ่อที่จริงผมก็ไม่ค่อยตกปลาหมึกที่เกาหลีด้วย แล้วมันตอนนี้ก็มาตกปลาหมึกที่พัทยานะครับพัทยาวันนี้ให้ดูว่าคนเกาหลีหนุ่มเกาหลีตกปลาหมึกได้หรือเปล่านะคะให้ดูนะโอเคเนาะ อ่าที่จริงตกปลาหมึกได้เอ่อเริ่มหนึ่งทุ่มเลยนะครับหนึ่งทุ่มสั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับเอ้ยนี่ไง <laughs> โอ้โหแตงโมปั้นนะครับแตงโมปั้นนี่ชอบมาก ถ้ามาเมืองไทยก็ต้องกินแตงโมปั้นเลยนะครับ ความสุขของเราโอ้โห โอเคเดี๋ยวชิวๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเออถึงเวลาเราก็จะไปลงไปตกปลานะครับตกปลาหมึกตกปลาหมึกโอเคเนาะ โอ้โหอยู่บนเรือเราก็มาลมแรงมากเลยนะครับ เออทุกคนดูสิครับเดี๋ยวกำลังกำลังจะพระอาทิตย์ตกเลยนะครับ พระอาทิตย์ตกเลยก็เลยมันกำลังสวยดีเออผมจะสวยมากเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกแล้วก็ตกปลาหมึกได้เลยนะครับก่อนที่ตกปลาหมึกก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวนั่งชมวิวก่อนแล้วก็จะค่อยๆตกปลาหมึกเนาะโอเคเนาะ สวยดี
Raise a glass, you've made it another year. Happy birthday. Have a laugh, crack a smile, even shed a tear. Because it's your birthday. Pop the cork, pour the flute, make a wish, and don't forget to count the candles. Now we celebrate with cheers. Raise your glass to another.
โอเคอาหารที่สั่งมาก็มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสั่งข้าวผัดปูแล้วก็ ปลาผัดไข่เค็มอันนี้ก็ผมเคยทำเนาะใช่ไหมอันนี้คือปลาทอดราดน้ำปลานะครับร้านเลยนะ อืม ใช่ใช่ไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอันนี้คือใบมะม่วงหรือเปล่า มะม่วงมะม่วงใช่ไหม ใบมะม่วง โอเค แล้วก็มีเบียร์ด้วยคอมสของเราเนาะโอเคนะครับ โอเคกินข้าวกันเนาะข้าวผัดใช่ไหมครับผมก็ต้องปรุงรสก่อนเนี่ย เออนี่น้ำน้ำปลาแล้วก็ราดแล้วก็อร่อยมากกว่า แล้วนี่ด้วยนะครับ มะนาวด้วย บีบมะนาวด้วยนะครับนี่อร่อยมากกว่า ผมไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะเออเวลากิน กินข้าวผัดกับแล้วก็ต้นหอมก็อร่อยมากกว่าแล้วก็หอมมากกว่านะครับแต่ต้นหอมที่ไทยมันไม่เหมือนที่เกาหลีเลยก็เลย ตอนที่กินที่เกาหลีก็มันไม่เหมือนนะจริงๆอืม อืม จริงๆเลย อืม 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 ว้าว ว้าวสุดยอด ว้าวดูสิใหญ่มากอ่ะปลาใหญ่มาก เห็นไหมครับโอ้ว้าว ว้าว เนื้อเยอะมากมันรู้สึกมันกิน ไก่ทอด ที่ถึงท่าเรือก็มันไม่ค่อยเห็นเออป้ายพัทยานะครับเพราะว่ามันย้อนแสงแดดแต่ตอนนี้ก็กำลังมืดๆอยู่ก็เลยเห็นชัดๆอยู่นะครับเห็นไหมครับทุกคนพัทยาซีรีส์นี่ไงแบบนี้มันต้องพูดว่าอะไรนะเอกลักษณ์หรือว่าไม่ใช่เอกลักษณ์
สัญลักษณ์
อ่าสัญลักษณ์ <laughs> สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของเมืองพัทยาด้วยนะครับเวลาคนมาแล้วก็ชอบถ่ายรูป background เป็นเป็นแบบนี้นะครับ
Raise your glass, it's time to have some fun. Happy birthday, yellow cake for another trip around the sun. Because it's your birthday, coffee or tea, cream and sugar. Is it time to open presents?
โอเค กินข้าวก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวลงไปตกปลาหมึกนะครับตกปลาหมึกผมคิดว่าอันนี้ก็จะได้หลายๆตัวแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไอ้ห้องนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นห้องจัดงานเลี้ยงอะค่ะ
ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งที่ชั้นหนึ่งก็ตกปลาหมึกได้นะครับเดี๋ยวดู
คิดว่าจะได้ไหมคะ
ได้ครับได้แน่นอน
ถ้าไม่ได้อะคะ
ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ต้องมาพูด
สองค่ะ
เอาเอาสองค่ะ ต้องไม่มีเสียบไม่ไม่ต้องเสียบอะไรหรอก ต้องเสียบมันตัวเล็กๆถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็มัน ปลาหมึกจะมาจับหรือเปล่าไม่จับ
มันจะมีแสงค่ะ มันจะมาตามแสง
เอาหรอ โอเค
ทำเป็นไหม ทำเป็นไหม
ไม่ไม่
ถือก่อน
ได้แล้วครับทุกคน เนี่ยก็ถ้าบาทถ้าบาทลงเลย
ทำเหมือนเป็น
เดี๋ยวให้แพ้เดี๋ยวอยู่
ทำเหมือนเป็น
เดี๋ยวถ้าบาทลงไปแล้วก็เดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวหนึ่งสองสามเชื่อคือชี้
อ๋อ
ไหมไปนะครับไปก่อน
ไม่ไม่เวลาไม่ต้องวาง เวลาทำก็ค่อยๆแบบกระตุกกระตุกไม่เคยตกปลาหรอ
ค่อยตก
ดึงเข้ามาก่อนให้มันเชือกมันตึงๆหน่อยเราจะได้รู้
อ๋อโอเค
นิดนึง
แค่มีสมาธิมีสมาธิที่จับ
แบบสมาธิสมาธิ
ไม้เท้าไม่มีมีสมาธิที่มันจับจับไม้เท้านะครับแค่นั้นก็
ไม้เท้าอะไรเบส
ก็ไม้เท้าไง
เบสมันเรียกเบส
เบสนะครับโอเคเป็น
เบ็ด
มีสมาธิมีสมาธิจับเบสนะครับเบส
เบ็ดเบ็ด
เบส
ทำอย่างเงี้ยค่อยๆแบบกระตุกเงี้ย
เดี๋ยวทำใหม่ทำใหม่
เด็ก
โอ้มีปลาด้วย มีปลาเห็นปลา
อ๋อ แล้วก็จะเห็นปู มันน่าจะไม่มีอ่ะมันต้องไปแบบอีกฝั่งหนึ่ง
มีเห็นเห็นปลานะครับแต่ไม่เห็นไม่เห็นมีปลาหมึกเลย ผมก็ชอบพูดว่าตกตกเวลานะครับตกเวลาต้องรอเวลา เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเองไม่เป็นไรหรอกทำไมมันปลาหมึกไม่ขึ้นมาเลยไม่เห็นเลยแต่คนนึงได้นะครับคนนึงก็ได้อยู่ โอ้ย ไม่ใช่ปลาหมึกอ่ะไม่ใช่ปลาหมึก
บอกเขาดิ ไอโบ เขาให้ตกปลาหมึก
อ๋อ
เขาให้ตกปลาหมึก ตกขยะกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก็บขยะก่อน ให้เคลียร์ทะเลก่อนเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งก่อนนะครับ อุ้ย
ตกขยะ
โอเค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  아 진짜 컨텐츠 진짜 티비 컨텐츠ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วนี่ไง ไอ้ เฮ้ยเดี๋ยว
ตายแล้วมั้งเนี่ย ตายแล้ว โอ้น่าจะตายแล้วอะปลาหมึก
ตกปลาสองชั่วโมงกว่า ไม่ได้สักตัว <laughs> สุดท้ายก็ สั่งมากินปลาหมึกช็อตตอนแรกก็คิดว่านึกว่ามัน จะได้สักตัวจะได้มันหลายๆตัวแต่ ไม่ได้สักตัวก็เลยก็สั่งมากินเลยนะครับโอเคดูสิโอ้ยน่ากินเนอะน่ากินจริงๆเนอะโอเคเนอะนะ อืม เปรี้ยว อืม
เป็นยังไงอธิบายหน่อย
มันเหนียวตัวนี้แล้วก็ นิ่มๆแล้วก็ ข้างในรู้สึกมันมีซอสยำใช่ไหมเขาก็มันเปรี้ยวเค็มด้วยแล้วก็ เผ็ดตัวนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่า รสชาติมีดำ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 เนี่ยตายอยู่แล้วใช่ไหมตายอยู่แล้วก็เลยก็รู้สึกมันไม่สดละ ก็ตายอยู่ มันซาชิมิเฉยๆไทยก็ไม่ได้อะไรเลย ไทยก็ไม่ได้สักตัวก็เลยก็ต้องกลับนะครับ อ่าสุดท้ายล่าสุด ตกปลาหมึกไม่สำเร็จไม่ได้สักตัว <laughs> ก็เลยก็ต้องกลับนะครับทุกคนโอเค ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ยสี่ทุ่มแล้ว เริ่มตกปลาประมาณทุ่มครึ่งแล้วมันสองชั่วโมงกว่ามันไม่ได้สักตัวนะครับก็เลยสุดท้ายก็สั่งมากินใจใจตัวเองว่ามันไม่ได้สักตัวแค่นั้น โอ้ยสวยเนาะ
อ่าเชิญครับ
บ๊ายบา
คุณลูกค้าถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะ
ย โอเคทุกคนอันนี้ก็มาเที่ยวที่พัทยาแล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็ตกปลาหมึกด้วยแล้วก็ชมวิวด้วยกินข้าวด้วยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับยังไงก็สนุกเนาะยังก็สนุกนะครับใครๆมาเที่ยวพัทยาก็ลองมาตกปลาหมึกที่นี่นะครับก็สนุกดีถ้าได้ดีก็มาโชคดีเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็แค่นี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเที่ยว แล้วก็เที่ยวต่อนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าหนุ่มเกาหลีมาเที่ยวเมืองไทยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ดูหมดเลยนะครับถ้า พอใจคลิปของวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆนะครับกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
We'll be here for summer, then we're gone.
We'll be here for a sunrise, then we'll fly. How much time do you reckon we have left to say the words unsaid? And how many days would you say that you had spent?